ไปดีมูอนิมนที่พาไปปลูกยางเนาะมือนี้เนาะนั่น,ะน,นเรียนเอาอยางไปซ้อมเมืม่อปลูกแด้ซ้อมหรือว่าซ่อมเนาะไปส้มนำกันเลยเนาะที่แดดกระหอนหอนเดี๋ยวที่ไปไปหาเอาอยางมาได้ปบดนี้ได้ไปหาเอาอยางมาปลูกนะเดี๋ยวที่หาเอาอยางไปปลูกวันนี้ส้มนำกันเลยเนอะ น, ắc, น, ắc. นักนะโอ,อ,อ้ย <c ười> น,น,นักแค่นักว่าพี่น้องเอ้ยโอ้ยบ้านปลูกแล้วบแบบแบ่งกันนะเตรียมปลูกกันเลยบัดนเาะบัดนี้เาก็่ปลูกบัดนี้ยเมื่อนักแค่นักว่าพี่น้องเอ้ยพู้นะ บาวนึ่งมันได้จักกิโลจะว่าโอ้ยหนักคากหนักแน่เด้หากว่าที่มาหอดใส่ถุงยางมาได้เนาะีนถุงกระซิบวางไว้วนี่อันนี้นะไปปลูกเลยกระซิยุกไกลเติบนะเนาะาเอาโทรศัพท์ไว้ห่มโบอยากเอาโทรศัพท์จากแดดเนาะเพราะว่า เดี๋ยวจะฮ้อนเกินไปวางไว้ก่อนเนะหญ้ากัขึ้นเดี๋ยวญ้าออกก่อนอันนี้มันต้นเก้าเห็นม่นอยู่บน้อนี่นะเดี๋ยวเอามาใกล้ๆก่อนเนะ dia semuaเห็น จุดเกิด ตอนนั้นมัน,นเรียทอนจะไหนโทรศัพท์ค่อยมันคือ,อยู่เองก็เลยกูเห็นตอนแล้วสำเนาดินก็ออกง่ากแท่โอ้กูเข้าให้เลยนี่ดูเข้าปลูกละ cả bộ bao nhiêu hột nhàng bông nó nó đẹp luôn sa ăn áo xiêm khoát mình bộ ọt không mờ thì lớp chân ngay đi cái vật đình mình cả xúm gì đấy thằng lúc cơ เด็ดฮอน์ไลท์พี่น้องเอ้ยเด็ดฮอน์ไลท์แขกมองดูโอเคละวปุ๋ยบนพื้นแต่ว่าหน้านี่มันหน้าอะไเหรอโบตรงฮอง์ไลท์เนาะ ของเล็กน้อยก็พอให้เพื่อนติดตุย้ยกันกันปวกนี่ใช่พิ่มจีกลงไปเลยอันคัตเตอร์เอามาอยู่แล้วแต่ว่าอยูุ่บลืมจับมานำ จะมานำเอาวันนี้เช็คิลล่อีกหนึ่างรุ่มพ่นแห้งขนาดหดน้ำชั่วมือเลยนี่น้ำชั่เซาชั่วงนี่ทางรุ่มพ่นอย่างแห้ง กันปวกใส่สารที่สองก็ะะะจะมือก็จะเลอะๆอย่างซี้เลเลยส <laughs> าวน้ำขี้ดินแบบนี้เลยเลยเปื้อนลุกไปตักเอาอันกระป้อมกระป้อมมาตักน้ำหวดแบบนี้ จัดเอานาำเลยเนาะบแบบนี้เนะาะตัดเอาน้าอยูค่คลอม <c oughs> ตัดเอาแบบนี้เลยเนดะ้ <c oughs> ตกอ่ลงนี้ทางสนอ <c oughs> ไปแบานี้ <c oughs> ไปโหดต้นยางบาบนี้ <c oughs> เห็นบ่โอ้ยอันแดดฮอนแห้งนะมันเลื่อมโทรศัพท์พวกงูว่าจะกว่า่ายได้หรือบัได้ฮะนะก็เลยเที่ยวไปซ่องโทรศัพท์ผันมักเปลี่ยนเด้อัน่า้ไปจนว่าสิบกว่านาทีแล้วบาดไปเบื้องแล้ว่ายบัได้ฮะนะมันหยุดเองมึงก็เลยเที่ยวซ่อมมึงก็หน้าจอ ก็จะหอดน้ำแบบนี้แหละโอ๊ยน้ำไหลหนีไปแล้วยองดินออกก่อนนี่ยเนี่ยออกซะดิ เรือเข้าไปหาแหละรับไว้ก็เน,นี่ย,ย,ย <c oughs> นี่เหยาะบ่ได้เลยตรงในี้ถ้าคน <c oughs> แห้งก็จะขึ้นมาเหยาะเพราะว่าอิดเกือบ นี่เราก็ไปต่อต้นที่สามเนาะ <c oughs> อย่างอยู่หลังๆพุน <c oughs> อย่างโอ้ยพุงมือตากแดดฮอนพี่น้องเลยไปต่อบัน <c oughs> ไปปลูกต้นต่อไปเลย ต้นต้นยางค่อยเอามาวางไว้ห่มามาวางไว้ห่มอันไม้แขนนี่แล้วลืมเป็นเช่นนีะความลืมเอามาไว้เอามาย้ายไว้แล้วเอามาย้ายไว้แล้วลืมว่าตัวเอามาย้ายไว้แล้วกลับคือไปเอาอยนางกลับไปกลับมาอยู่ใน,นเปลีอกเปจักเทือดเนาะ

ฮอนฮอนวะเรามีบทเหมียนลงจากน้อยเลยเนอะฮะอนนี่ยเข้าตาละ กดลงให้มันลิบเนาะชิ้นเดียวอยู่แบบมือน,นี้พี่น้องเอ,อ้ยมาเด,ดาท้อนแทถสิไปไ่เดเลนเขาห้มวันนี้ขนาดลมมายังบ่เย็นเลยฮอนเฮง ตามต้นแล้วยังบ่อันเอาอันคัตเตอร์มาอยู่ลืมคัตเตอร์อยู่ถังถังที่หากมาฮะ <c oughs> ไม่ว่าใครได้ตะจีง่ายง <c oughs> ัดน้ำซู่มือได้นี่ันนันดินเขายังแข็งอยู่ Oh, no. Like ปลดอ่ดอมๆเพื่อให้ันเอามาหดน้ำให้มัน,นง่ายบัดตอนมาหดน้ำรอบหน้า ให้ให้มาเบิ่งไกลๆบาดนี้หืมแดดก็ฮ้อนๆให้มาเบิ่งต้นยางไกลๆเนาะเบิ่งแต่ละต้นเนาะว่าก็จประมาณนี้เนาะปลูกแต่ละต้นก็นี้ต้นนี้เก็ดน้ําแ้เอาอันคุริดานเอาอันกันปวกหอยนาเนาะอันต้นต่อไปนั่นแหละแม่นเพิ่น เพิ่นบอตุยพิ่งยังยู่พิ่นยังมีชีวิตอยู่เนาะต้นนี้น,น้ำท่วมเพิ่นตัวนี้อันอันนี้แหละมันอันที่น้ำท่วมเพิ่นนี่นะน้ำท่วมเพิ่นแล้วเพิ่นก็แห้งตายแล้ววันนี้เพิ่นขึ้นแหนง่ไหมเนาะขึ้นแหนงไหมข้างกันมาก็จะมียอดอ้อนแบบนี้เลยเนาะก็เราก็มาใส่ปุ๋ยหดน้ำเอาแบบน,นี้ก็จะประมาณนี้แหละ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้อยๆของมนเด้อเพื่อให้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนคลิปนาพอกันไหม